ฮัลโหล เมื่อกี้โทรมาเหรอ อ๋อ โอเค แล้วนี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค See you bye. Yeah เสียงดีนะ คุยโทรศัพท์ได้ แล้วก็ไอไม่ได้ขับรถ เนี่ยได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงปะเนี่ยเสียงประมาณเนี้ย ก็ได้ยินก็ไอ้นั่นอยู่นะ ฟังรู้เรื่องขับรถก็ไม่ต้องใช้บลูทูธหรือว่าขับได้เลย แล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง inside โอเค วันนี้เราจะมารีวิว Smart eyewear แล้วก็ Smart Glasses อันนี้ซื้อมาจาก Alibaba เอ้ย AliExpress มาดูข้างในมีอะไรกันปั๊บอ๋อเปิดมาแล้ว
That's what inside the Samsung Glasses.
อ่าฮะ ข้างในมี guide quick guide พวกรายละเอียด การเปิดปิด แล้วก็ใช้เกี่ยวอะไรได้บ้าง ใช้บลูทูธลิงก์กับบลูทูธแล้วก็ใช้โทรศัพท์
Ooh. And
ด้านหนึ่ง อือหือ
it's so cool.
อือหือ อีกอันหนึ่งใช้ฟังเพลง แล้วก็เป็นฟังก์ชันการใช้ฟังเพลง กดโฮกด detail ที่บอก คลิกสามครั้ง เปลี่ยนเพลงอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นพูดเป็นไมโครโฟน อีกอันเป็นแบตเตอรี่ วิธีชาร์จแบตเตอรี่
There's gonna be like a microphone so you can hear what you're listening to.
โอเค ข้างในตอนนี้ต่อไปก็เป็นตัวตัว แว่น
Kind of looks like a wallet.
อ่าฮะ เป็นที่ใส่แว่น
Can something?
อ่ะ เป็น
Oh,
ข้างในเป็นที่
it's the glasses.
อืมเป็นแว่นตาใส่แว่นสายตา อ่า take off ไปมา โอเค ก็เป็นแว่นสายตา แล้วก็ตัวแว่น เปิดมา
Can you help there?
อือฮึอ่ะ here tell me
You're doing the camera.
น่ะนี่เป็นแว่น โชว์ด้านข้าง the side way no hold the side way นี่เป็นด้านขา ตรงนี้คือแบตเตอรี่ ตรงนี้มีปุ่มเปิดปิด เอาโคโยโฮนี่
Oh, boom, boom.
ปุ่ม เอามือเนี่ยเป็นปุ่ม ปุ่มกดคำสั่ง ปุ่มเปิดปิด กดสองครั้ง เป็นการเปิด แล้วก็มีรู holder speaker นี่เป็นรูของ speaker ตรงขาแว่น เป็น เป็นรูตรงขาแว่นเป็นเป็นเหมือน speaker ที่เสียงออกมาจากตรงเนี้ย ด้านด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นไมไอตัวแบตเตอรี่ ตรงขา เหลือก็จะมีตัวเช็ดเช็ดเลนส์ ด้านนี้ show this side เป็นตัวเช็ดเลนส์ เช็ดเกี่ยวกับเลนส์เกี่ยวแล้วก็มี charger เป็น charger magnet อ่ะเฮ้ย take off เป็น charger เป็น magnet ต่อกับ ยู เอส บี แล้วก็ด้านข้างเป็นตัวชาร์จ
Mm.
ชาร์จ หู
So that's the charger.
อือฮึต่อไปก็จะเป็นตัว
So
charger ที่เป็น
the charger, it's magnet with the side.
mag
You see?
อืม อืม ติดไปด้านข้างเป็น side magnet
Oh, it's so good.
สองข้าง อืม
And then it
แล้วก็
goes through like that, through the hole, all the way to this charger, and you can plug this in.
อืมแล้วก็ไปต่อกับไอ้ ยู เอส บี adapter
Mm-hmm.
เพื่อชาร์จ โอเค วิธีเปิดก็คือโฮสองปุ่มข้างๆเนี้ยสามวิ หนึ่ง สอง อ่าฮะ กด อีกครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะเป็นปิดเครื่อง หนึ่ง สอง สาม วิธีเชื่อมต่อก็คือเข้ามาที่ setting แล้วเข้าไปที่ connect เปิดบลูทูธ อ๋อไม่ใช่ผิดอัน บลูทูธ แล้วก็เปิดบลูทูธ แล้วก็จะเห็น Smart Wear Card กด connect โอ้ก็ connect เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเลนส์ตัวนี้มันสามารถแกะได้สองข้าง แล้วก็เปลี่ยนไปตัดเลนส์เอา เพราะเลนส์ที่เขาให้มารู้สึกเหมือนใส่แล้วค่อนข้างเวียนหัว ก็คือแกะแบบนี้ ก็คือ ใช้วิธีการดันดันกระจก อืมเนี่ยเลนส์ก็จะหลุดออกมา ก็คือ ผม test ไว้ใส่เลนส์ใส่แล้วปวดหัว เลนส์ค่อนข้างแน่น โอเค ก็นี่เดี๋ยวเราจะ test ฟังเสียง อันนี้ นี่ก็คือเสียงออกละ เสียงออกที่ข้างๆ อันนี้ก็คือเปิดแบบไม่ต้องเยอะมาก ก็ได้ยินเสียง คำนะคำนี้ เนี่ยได้ยินเสียงไหม เสียงมันจะออกมาจากลำโพงตรงเนี้ย เนี่ย ก็
I hear it.
เยอะแยะ
Yeah.
โอเคเยอะแยะ เนี่ยเสียงมันก็จะออกมาจากตรงเนี้ย แล้วเวลาเราถอดออกมา ซาวมันก็จะไม่ไม่ไปรบกวนคนอื่น พอเวลาเราถอดออกมาแล้วใส่ไปใหม่เราก็จะได้ยินเสียงเหมือนเดิม เพราะลำโพงมันจะอยู่ข้างๆหูตรงนี้ โอเค stop.